ท่านผู้ชมที่รักขอต้อนรับเข้าสู่โลกนิยายจีนอันน่าหลงไหล อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกตอนของการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่นี้ บทที่ 3 ระดับหลอมปราณขั้น 7 ดวงชะตาเจ้าเสน่ห์สมควรตาย สายการฝึกฝนหรือ หานเจวี๋ยไม่ได้ลังเลมากนัก เขารู้สึกได้ว่าตนเองได้รับวิชาวัฏจักร 6 วิถีมาแล้ว คิดว่าต้องเกี่ยวข้องกับร่างวิญญาณ 6 สายแน่ คุณสมบัติรากวิญญาณชั้นยอดทั้ง 6 สายจะต้องพัฒนาร่วมกัน ไม่อาจเน้นแค่บางส่วนได้ ในขณะเดียวกัน เขาก็มีคุณสมบัติมรรคกระบี่ชั้นยอด แน่นอนว่าต้องเลือกสายกระบี่ หานเจวี๋ยคิดได้ดังนั้น ก็รีบกดเลือกสายกระบี่ทันที เพียงชั่วพริบตา แหล่งความร้อนที่แปลกประหลาดสายหนึ่งเอ่อล้นอยู่ข้างในกายเขา เขาตกอยู่ในภวังค์ไปครู่หนึ่ง ราวกับมีความฝันที่ยาวนานมาก แต่เขากลับจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในฝันบ้าง เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง หานเจวี๋ยเหงื่อโซมกาย ภาพฉายด้านหน้าเขาเปลี่ยนเป็นหน้าต่างค่าสถานะแล้ว หานเจวี๋ยไม่รีบร้อนสืบทอดวิชาวัฏจักร 6 วิถี แต่กดเข้าไปดูค่าความสัมพันธ์ด้านล่างสุด ภาพฉายเปลี่ยนไปกลายเป็นภาพประจำตัว อีกทั้งเป็นภาพถ่ายของคนจริงๆ ภาพของผู้เฒ่าเถี่ยเหมือนกับตัวจริงทุกประการ ผู้เฒ่าเถี่ยระดับหลอมปราณขั้น 7 เกลียดชังท่านมาก หากท่านมีรากวิญญาณบำเพ็ญเซียน เขาจะต้องเล่นงานท่านแน่ ระดับความเกลียดชังคือ 1 ดาว บ้าเอ้ย ข้าอุตส่าห์ลำบากตรากตรำทำงานให้ ท่านยังเกลียดชังข้าอีกหรือนี่ หานเจวี๋ยก่นด่าอย่างรุนแรงอยู่ในใจ จากนั้นเขาก็สงบสติอารมณ์ลง นี่มันสูตรโกงขนานแท้ สามารถดูได้ว่าคนอื่นมีภาพจำอย่างไรกับตนเอง แต่ว่าทำไมถึงไม่มีผู้อื่นอีก หรือไม่ได้นับมนุษย์ธรรมดาเข้าไปด้วย จางเกะก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรต่อเขาหรือ หานเจวี๋ยคิดไม่ออก ก็ไม่คิดให้มากความ เขาผลักประตูเปิดออก พบว่าเวลาจวนจะเที่ยงแล้ว แอบอู้งานไม่ได้อีก ไม่เช่นนั้นจะถูกจับได้ เขารีบวิ่งไปยังสวนสมุนไพร หานเจวี๋ย เจ้าแอบไปงีบปรับมาใช่หรือไม่ ข้ารับใช้วัยกลางคนผู้หนึ่งดุเขายิ้มยิ้ม หานเจวี๋ยเกาศีรษะอย่างกระดากอาย พาให้ข้ารับใช้คนอื่นหัวเราะไปตามๆกัน พวกเขาไม่ได้ถือสาและต่อว่าอะไร หานเจวี๋ยละทิ้งหน้าที่น้อยครั้งมากนานๆ ทำสักครั้งไม่นับว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไร จู่ๆผู้บำเพ็ญหญิงที่นั่งอยู่ตรงทางเข้าสวนสมุนไพรก็ลืมตามองมาทางหานเจวี๋ย นางขมวดคิ้วเล็กน้อย เด็กหนุ่มคนนี้รูปงามยิ่งนัก ประโยคหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้าหานเจวี๋ย สิงหงเสวียนเกิดความประทับใจในตัวท่าน ระดับความประทับใจในขณะนี้คือ 1 ดาว นี่มันอะไรกัน สิงหงเสวียนคือผู้ใด หานเจวี๋ยงุนงง หันไปมองตามจิตใต้สำนึก หรือว่าจะเป็นผู้บำเพ็ญหญิงคนนั้น เป็นดังที่คาดไว้ สตรีผู้นั้นกำลังจ้องมองมาทางเขา เมื่อสายตาสบประสานกัน สิงหงเสวียนยิ้มบางๆให้เขา หานเจวี๋ยรีบหันหน้ากลับมา ซวยแล้ว เสน่ห์ดึงดูดระดับสูงสุดทำให้ถูกหมายตาจนได้ ข้าเป็นมนุษย์ธรรมดา ส่วนนางเป็นผู้บำเพ็ญเซียนจะรักกันไม่ได้ หรือว่านางจะจับข้าไปทำเป็นเตาหลอมหนึ่ง ไม่ได้ ต้องหาทางหลบเลี่ยง ยามราตรี หลังจากที่ข้ารับใช้อีก5คนในเรือนหลับสนิทกันแล้ว หานเจวี๋ยเอนกายอยู่บนเตียงนอน เริ่มสืบทอดวิชาวัฏจักร6วิถี ความทรงจำมากมายพรั่งพรูเข้ามาในหัวของเขา เวลาผ่านไปนาน เขาลืมตาขึ้นมา นี่น่ะหรือวิชายุทธบำเพ็ญเซียน ช่างซับซ้อนยิ่งนัก หานเจวี๋ยคิดเงียบๆ เขาสืบทอดวิชายุทธถึงขั้นแรกเท่านั้น สามารถฝึกฝนได้ถึงระดับหลอมปราณขั้น9วิชาวัฏจักร6วิถีจะมุ่งเน้นที่การยกระดับอย่างสมดุลของรากวิญญาณทั้ง6สาย ในร่างกายจะต้องหล่อเลี้ยงพลังวิญญาณทั้ง6ธาตุขึ้นมา ถึงแม้ขั้นตอนการฝึกฝนจะซับซ้อนกว่าการฝึกรากวิญญาณเพียง1สาย แต่คุณสมบัติของหานเจวี๋ยดีเยี่ยมยิ่ง สามารถทดแทนในส่วนนี้ได้ เมื่อพลังวิญญาณทั้ง6สายบรรลุถึงระดับหนึ่งจึงจะสร้างฐานได้ หานเจวี๋ยรู้สึกกระปรี้กระเปร่า ลุกขึ้นมานั่งอย่างเงียบเชียบ เขาให้ระบบใช้เตียงของเขาเป็นพื้นที่เปิดเขตอาคม ป้องกันไม่ให้ผู้บำเพ็ญ3คนด้านนอกจับสังเกตได้ ข้ารับใช้5คนที่เหลือหลับสนิท กรนเสียงดังลั่น ถึงอย่างไรพวกเขาก็เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว หานเจวี๋ยเริ่มกำหนดลมหายใจตามวิธีการฝึกจิตขั้นแรก การกำหนดลมหายใจเป็นวิธีการหายใจประเภทหนึ่ง ในระหว่างการกำหนดลมหายใจต้องอดทนและสัมผัสพลังวิญญาณฟ้าดิน ไม่ถึง10อึดใจ หานเจวี๋ยก็สัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณสายวายุพสุธา พฤกษา และวรีที่กระจายอยู่ในอากาศ ส่วนพลังวิญญาณอัคคีและอัศนีในตอนนี้เขายังไม่สามารถสัมผัสได้ หานเจวี๋ยเริ่มดูดซับพลังวิญญาณทั้ง4สายนี้ ทันใดนั้นก็มีตัวอักษรหลายแถวปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา เขาไม่ได้ลืมตาแท้ๆ แต่กลับมองเห็นตัวอักษรพวกนี้ได้ ช่างอัศจรรย์โดยแท้ ท่านได้เริ่มฝึกเป็นครั้งแรก เส้นทางการฝึกของท่านมีตัวเลือกดังต่อไปนี้ 1. อัจฉริยะผู้ถูกเลือกที่สูงส่ง จะได้รับอาวุธเวทระดับหลอมปราณ1ชิ้น 2. ฝึกบำเพ็ญอย่างเงียบเชียบ สามารถเปิดการทำงานของตบะและรากวิญญาณที่ซ่อนอยู่ หานเจวี๋ยไม่มีความลังเลใดๆ กดเลือกข้อที่2ทันที ความสามารถในข้อ2มองแวบแรกก็รู้แล้วว่าเป็นทักษะขั้นเทพ เช่นนี้ต่อไปเขาก็ฝึกบำเพ็ญได้อย่างโล่งใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจับได้แล้ว ท่านสามารถกดเปิดการทำงานที่ซ่อนอยู่ได้ตลอดเวลา หานเจวี๋ยเผยยิ้มออกมาตั้งใจแน่วแน่แล้ว ผู้เฒ่าเถี่ยยังไม่กลับมา เขาต้องรีบทำเวลาฝึกฝนให้แกร่งขึ้น เพียงชั่วพริบตา เวลา2 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว หานเจวี๋ยในวัย 18 ปีอยู่ระดับหลอมปราณขั้น7แล้ว อีกทั้งรากวิญญาณวายุพสุธาพฤกษา และวรีก็ถึงระดับหลอมปราณขั้น7เช่นเดียวกัน เมื่อดูค่าความสัมพันธ์ หานเจวี๋ยพบว่าตบะของสิงหงเสวียนก็อยู่ระดับหลอมปราณขั้น7เช่นกัน ตลอดเวลา2 ปีมานี้ ผู้เฒ่าเถี่ยไม่ได้กลับมาเลย สิ่งที่ควรค่าให้เอ่ยถึงคือ ระดับความประทับใจที่สิงหงเสวียนมีต่อเขาเพิ่มขึ้นเป็น2 ดาวแล้ว โดยที่ทั้งสองคนไม่เคยติดต่อพูดคุยกันเลย ทว่าหานเจวี๋ยรู้สึกถึงสายตาที่เพ่งมองมาของสิงหงเสวียนได้ทำให้เขาไม่คุ้นชินเอาเสียเลย รูปงามเกินไปก็เป็นภัยเหมือนกัน เฮ้อ ข้าเพียงต้องการฝึกบำเพ็ญเป็นเซียนเท่านั้น หานเจวี๋ยถอนหายใจอยู่ภายในใจ รูปโฉมของสิงหงเสวียนงดงามทีเดียว แต่ยังไม่ถึงขั้นงามล่มเมือง หานเจวี๋ยไม่อยากสานความสัมพันธ์ใดๆกับนาง หากมีความรักเกิดขึ้น นั่นเท่ากับว่าเขามีจุดอ่อนแล้ว เขาจะอยู่ยืนยาวเป็นอมตะ จะมาตายระหว่างทางไม่ได้ รอจนเขาเป็นอมตะก่อน ค่อยคิดเรื่องความรักอีกที ขอเพียงไม่มีศัตรู ถึงเวลานั้นอยากจะมีสตรีข้างกายกี่คนก็ได้ และก็ไม่ต้องกลัวศัตรูมารังควานด้วย หานเจวี๋ยทำงานไปพลางคิดอย่างเด็ดเดี่ยวไปพลาง มองสิงหงเสวียนเป็นดั่งภูตผีปีศาจไป ในเวลานี้เอง จู่ๆสิงหงเสวียนก็ลุกขึ้นมา นางก้าวเดินมาอย่างช้าๆ ดึงดูดบรรดาข้ารับใช้ให้ชำเลืองมอง นางมุ่งตรงมาตรงหน้าหานเจวี๋ยกล่าวยิ้มยิ้มว่าเจ้าตามข้ามาสักประเดี๋ยว หานเจวี๋ยงุนงง ข้ารับใช้คนอื่นคนอื่นมองมาทางเขาอย่างอิจฉาริษยา ถ้าถูกเทพธิดาเช่นนี้หมายตาได้ก็น่าจะมีข้อดีอยู่ หากว่าเป็นพวกเขาละก็ต่อให้ได้คบค้าสมาคมอยู่ฝ่ายเดียว ชีวิตนี้ก็พอใจยิ่งแล้ว หานเจวี๋ยไม่กล้าปฏิเสธทำได้เพียงพยักหน้ารับ ทั้งสองเดินออกจากสวนสมุนไพรไป ผู้บำเพ็ญชายคนนั้นลืมตาขึ้นก่อนถามว่าศิษย์น้องสิงห์เจ้าคนนี้คือใคร เขาพินิจมองหานเจวี๋ยและอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว เจ้าเด็กคนนี้รูปโฉมงดงามนัก ตลอดทั้งชีวิตบรรดาข้ารับใช้ในสวนสมุนไพรไม่เคยออกไปจากสวนนี้ ไม่มีสุนทรียภาพ อีกทั้งแนวความคิดยังเฉื่อยชาทำให้ไม่ได้สังเกตหานเจวี๋ยเลย ในฐานะเพศตรงข้าม สิงหงเสวียนเห็นจุดที่ไม่เหมือนคนอื่นของหานเจวี๋ยได้ก่อนใคร ผู้บำเพ็ญชายคนนั้นเพิ่งพิจารณาหานเจวี๋ยอย่างละเอียดก็เพราะสิงหงเสวียนนี่เอง รูปลักษณ์ของหานเจวี๋ยทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจตามสัญชาตญาณ ไม่มีอะไรเจ้าค่ะ ศิษย์พี่ฝึกบำเพ็ญต่อเถิด ข้าอยากพูดคุยกับพี่ชายน้อยคนนี้เป็นการส่วนตัว สิงหงเสวียนปิดปากพร้อมอมยิ้มเอ่ย หานเจวี๋ยยิ้มอักอวนให้ผู้บำเพ็ญชายคนนั้นดูเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด ผู้บำเพ็ญชายขมวดคิ้วแน่น ทว่าไม่ได้เอ่ยอะไรอีก หานเจวี๋ยเดินตามสิงหงเสวียนตรงไปยังป่า ในใจเขาจมอยู่กับความคิดที่ขัดแย้งกัน ดวงชะตาเจ้าเสน่ห์ที่สมควรตายของข้า แล้วนี่ข้าจะทำเช่นไรต่อไปดี ต่อต้าน หรือว่าคล้อยตาม